สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเก้าอี้รับแขกของหนังสือพิมพ์สยามทาวน์นะครับ แขกรับเชิญวันนี้ของผมนั้นคงจะเป็นที่คุ้นเคยกันดีนะครับ คุณพลเทพอินทุรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณพลเทพหรือพี่แอดของผมนี่เป็นประธานสภาหอการค้าไทยอเมริกันแห่งแคลิฟอร์เนียนะครับ วันนี้เชิญพี่แอดมานั่งคุยกันถึงเรื่องราว ของสภาหอการค้าหลังจากที่พี่แอดเข้าไปทำงานในตำแหน่งประธานมาครบหนึ่งปีเต็มพอดีใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ก่อนที่จะคุยกันพี่แอดถามให้พี่แอดเล่าถึงตัวพี่แอดเองนิดหนึ่งทราบแต่ว่าพี่แอดเป็นนักธุรกิจ แต่ว่าจริงๆแล้วพี่แอดทำงานทำการอะไรครับผม
อ๋อผมก็ สมัยก่อนก็ทำงานทางด้านเอ่อ quality Quality Engineer ของบริษัท Magic Science
เป็น engineer นะฮะครับ
ฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็มาช่วยครอบครัวทำ business เกี่ยวกับเรื่อง Export Import แล้วตอนนี้เราก็มีร้าน
อ๋อ
Retail Store อะไรพวกนี้
ครับผมเท่าที่ทราบนำเข้าพวกภาชนะ พลาสติก
พลาสติกเอ่อ cookware พวกนี้
ตะกร้งตะกร้าจากประเทศไทย ครับผม แล้วตอนนี้ธุรกิจเป็นไงบ้างครับพี่หลังจากที่เขาบอกว่าอเมริกาเริ่มที่จะมีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแล้วจริงๆเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยัง slow down นะครับเพราะว่ายังจาก
อืม
จากเห็นจากการขาย retail store อะไรพวกนี้ก็รู้สึกว่ายังยังยังไม่ยังสู้ไม่ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่เพราะว่ายังมีปัญหาเรื่อง
ยังไม่เต็มที่ ครับผม สักสักอีกกี่มักน้อยกี่นานเท่าไหร่ฮะ ถึงจะได้เขาเรียกว่า full recovery เศรษฐกิจของอเมริกา
คิดว่าตอนนี้ก็กำลังก็เศรษฐกิจก็กำลังขึ้นนะฮะหลังจากที่ตกต่ำมาก็มันก็ยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ เรื่อยๆก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ
นะฮะจะสังเกตจากสต็อกอะไรพวกนี้แล้วก็ค่าเงินอะไรพวกนี้ก็ดีขึ้น
อืม ครับผม เอาละครับ ทีนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของ สภาหอการค้าไทยนะครับ ซึ่งเป็นองค์กรทางที่ดูแลในเรื่องของเศรษฐกิจ ต่างๆนะฮะของของของชุมชนไทยเรานี่ ผมขออนุญาตพี่แอดเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงว่าสภาหอการค้าไทยในรุ่นของพี่แอดเนี่ยถือว่าเป็นเป็นยุคปรับปรุงใหม่
ฮะ
นะครับ หลังจากที่ท่านอดีตกงสุลดำรงใคร่ครวญท่านมองว่าองค์กรที่จะสามารถเป็นเสาหลักของสังคมไทยได้เนี่ยก็คงจะต้องให้หอการค้านี่แหละเป็นองค์กรหลัก เพราะว่าน่าจะเป็นองค์กรที่มีศักยภาพมากที่สุด เพราะว่าเป็นที่รวมของบรรดานักธุรกิจนะครับแล้วก็เข้ามาช่วยกันเองด้วย
ฮะ
แล้วก็ช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับ ลักษณะแบบนั้น ปัจจุบันนี้นี่ สภาพของหอการค้านี่แข็งแกร่งมากน้อยขนาดไหนครับ จากที่เคยแบบ
ก
เราทำกันเองไม่กี่คนเมื่อก่อน
็ ก็ตอนนี้ก็เหมือนกับที่ผมให้ให้สัญญาไว้นะฮะคือว่าเราเข้ามาเพื่อสร้าง
ครับ
foundation ของหอการค้านี้ให้แข็ง
ครับ ครับ
แข็งแรงเพื่อได้ต่อสู้ต่อปัญหาต่างๆทั่วไป
ครับ ครับครับ
หลังจากที่ท่านดำรงได้ก่อตั้งหรือว่า rebuild ขึ้นมานะเราก็มีปัญหาตอนช่วงนั้นก็เกี่ยวเรื่องปัญหา
ครับ
labor
ครับ อ๋อใช่ฮะ
ทางด้าน Department of Labor ก็มาเข้มงวด
ครับ ครับ
กับการเข้ามาตรวจสอบร้านอาหารไทยอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ ครับ มีการฟ้องร้องเจ้าของร้านกันเยอะแยะ
นะแล้วเราก็ทางหอการค้าก็พยายามทุกวิถีทางที่จะทำยังไงให้ร้านรีสอร์ทเนี่ยเข้าใจถึงกฎหมาย
ครับ
และก็ระเบียบ
อืม
บังคับต่างๆที่เขา require ไว้นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็ตอนนี้ผมเข้ามาผมก็สัญญาว่าผมต้องทำให้สำเร็จ
ครับ
และตอนนี้ก็สำเร็จแล้ว โดยการที่เรามี
อืม
information ต่างๆ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างให้พร้อมอยู่ที่หอการค้าเรา
ครับ
ให้กับสมาชิกให้อะไรพวกนี้
มี มีส่วนหนึ่งเป็นภาษาไทยด้วยเท่าที่ผมทราบ
ส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาไทยนะฮะ
ครับ
ส่วนภาษาอังกฤษก็จะเป็นพวก employee handbook แล้วก็เอช
ครับ
อาร์ book อะไรพวกนี้จะเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเราก็พร้อมที่จะอธิบายหรือว่าถ้ามีใครมีปัญหาเราก็สามารถที่จะช่วย
ตอนนี้นี่ปัญหาเรื่องการฟ้องร้องร้านอาหารก็คงจะลดน้อยลงไปเยอะแล้ว
อธิบาย ก็ยังมีอยู่จะต่อเนื่องนะฮะคือคือบางครั้งเราก็ไม่ค่อยได้ข่าว
ครับ
เพราะว่าบางอย่างนี่มันก็ยังเป็น
อืม
คือทำไปก็ยังเงียบกันอยู่
ครับ ครับ
นอกจากก็จะมา มาเล่ากัน
มาขอความช่วยเหลือหรืออะไรต่าง
เล่ากันเล่าเล่าสู่กันฟังมากกว่า ว่ามีปัญหาร้านนู้นร้านนี้ แต่ทางหอการค้าเราก็prepare ไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะว่าเราเราได้มีข้อมูลต่างๆ
ๆ ครับ อืม
ที่จะ ป้อนมีเทปมีทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ข้อมูล อ๋อมีเทปเสียง
มีเทปมีซีดีมีอะไรวิดีโอทั้งเว็บไซต์เว็บไซต์
มีวิดีโอ ของของหอ ถ้าถ้าสมมติผมเป็นร้านอาหาร แต่ว่าผมไม่ได้เป็นสมาชิกของสภาหอการค้า ผมจะขอรับ information พวกนี้ได้ไหมครับ
ก็ได้นะฮะก็เข้ามาที่โทรมาที่หอการค้าเลย
ครับ
นะฮะมานั่งปรึกษา ผมอยากจะให้นักธุรกิจหน้าใหม่นะฮะที่อยากจะเปิดร้านรีสอร์ทหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เข้ามาศึกษาก่อน
ครับ
ว่าคุณจะต้องไปเจอกับอะไรข้างหน้านะคือกฎหมายฉบับไหนที่คุณจะต้องศึกษา
อ่า ครับ ครับ
Health Department require ยังไง
ครับ
ทางด้าน labor labor law นี่เขา require อะไรเกี่ยวกับทางด้าน
ครับ
hiring อะไรต่างๆนี่เราไม่ใช่ใช้ระบบเก่า
ครับผม
คือระบบเก่านี่ต่างคนต่างคิดว่าอย่างพวกแม้กระทั่งร้านสปา massage ก็เช่นเดียวกัน
ก็เจอปัญหาเหมือนกัน
ก็ยังยังใช้ระบบเก่าคือว่าตั้งกันเอง
อืม
คุณจ้าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่เราฟังกันนะฮะคือเราตั้งราคากันเองถือว่าสิ่งเหล่านี้มันก็
ครับ ครับ
against the law นั้น
คือไม่ได้แล้วทุกวันนี้นี่
ไม่ได้คือทุกอย่างก็ต้องควรจะมาศึกษา คือทางหอการค้าเราก็เปิดประตูนะฮะ welcome ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือว่าไม่ใช่สมาชิก
แต่ทางที่ดีก็เป็นสมาชิกสักหน่อยก็ดีนะ
เป็นสมาชิกเราจะได้ provide ข้อมูลต่างๆให้นะฮะ อย่างซีดี
ครับ
แล้วก็มีเอกสารต่างๆ แล้วก็แนะนำ อย่างโปสเตอร์อะไรต่างๆที่ต้องติด
แล้ว แล้วที่ผ่านมาก็มีการจัดสัมมนา มีการทำเวิร์กช็อปเชิญเอ่อเอ่อเจ้าหน้าที่จาก Labor มาจากเอ่อเอ่อสำนักงานภาษีมาอะไรต่างๆ มาให้ความรู้กันอยู่หลายหลายครั้งที่ผ่านมา
เยอะใหญ่ข้างครับ
ครับผมก็เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของชุมชนไทยในขณะนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เนืองๆนะฮะการทำเวิร์กช็อปอะไรต่างๆ ก็ติดตามได้จากหนังสือพิมพ์ siamtown us ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าพี่แอดทางสมาทางสภาหอการค้ามีกิจกรรมอะไรทาง หนังสือพิมพ์สยามทาวน์ก็จะนำเสนอทุกทีเลยนะครับ แล้วก็ผมขอก่อนที่จะคุยกันถึงเรื่องกิจกรรมของสภาหอการค้าโดยภาพรวมเนี่ยผมอยากเจาะไปที่กิจกรรมล่าสุด เพิ่งนำเสนอข่าวไปเมื่อประมาณสักสองสัปดาห์ที่แล้วกรณีที่ ท่านคุณหมอกำพลศรีวัฒนกุล มาบรรยายเรื่องสเต็มเซลล์ที่นี่นะครับ
ครับ
ก็มาพูดได้ข้อมูลที่เรียกว่าทำให้เรานี่แบบตาลุกเลยเพราะว่ามหัศจรรย์มากเดี๋ยวนี้นี่ฟันร่วงไปเนี่ยสามารถปลูกให้ฟันขึ้นมาใหม่ได้นะฮะเป็นฟันชุดที่สามหมอเขาบอก คือเรื่องของเรื่องก็คือว่าทางพี่แอดพี่พลเทพกับคุณหมอเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วคุณหมอเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องสเต็มเซลล์แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยมีมีชาวต่างชาติเนี่ยไปรักษาโดยโดยระบบสเต็มเซลล์เนี่ยเสริมความงามด้วยรักษาด้วยนะฮะเพราะว่าก้าวหน้ากว่าของอเมริกาเยอะมากที่เมืองไทยเรานะก็เลยกลายเป็นลักษณะของการทำงานร่วมกับองค์กรที่เมืองไทยในลักษณะของการส่งเสริม
ฮะ
medical tourism หรือการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์นะฮะเล่าพี่แอดเล่าให้ฟังตรงนี้นิดนึงว่าเป็นไงมาไงเราถึงคิดว่า
ใช่
เราจะทำงานตรงนี้เพื่อช่วยเหลือประเทศไทยนะครับ
เออคือเรื่องเรื่องก็คือว่าทางหอการค้านี่อย่างที่เราทราบไปนะฮะคือเราต้องเป็นตัวกลางของภาคเอกชนที่ทำงานให้ส่งเสริมประเทศไทยทางด้านทัวร์
อืม ครับ
medical tourism
ครับ
ซึ่งเราก็จับมือกับทางททท
ครับ
ทททก็เป็นภาครัฐบาลนะฮะเพราะฉะนั้นเราเอกชนก็ช่วยกันทำ
ครับ เอกชนที่พี่แอดพูดถึงนี้ก็คือบรรดาโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกต่างๆที่อยู่ที่เมืองไทย
ฮะ ใช่ตอนนี้เราก็ต้องการที่จะรับสมาชิกจากทางโรงพยาบาลต่างๆนี่ทุนหมอก็พยายามที่จะ
อ๋อครับผม อืม อ๋ออ๋อ
จะให้โรงพยาบาลทุกแห่งทุกที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมาเป็นสมาชิกของเรา
มาเป็นสมาชิกของหอการค้า
แล้วเราก็สามารถที่จะส่งเสริมคือว่าคือหน้าที่เราที่ผมบอกอะคือว่าเราจะทำงานร่วมกับทททนะฮะโดยจัดสัมมนา
อืม ครับ
จัดสัมมนานี่คือว่าสำคัญมากคือว่าเพื่อที่จะให้กลุ่มต่างๆที่เข้ามารับทราบ
ครับ
ว่าเออเราทำอะไรได้ในเมืองไทย
อืม
ซึ่งตอนนี้เมืองไทยก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งสำหรับการ
อืม โอ้
พวก foreign patient นี่เข้าไปรักษามากที่สุดในโลกเลยนะฮะ
ครับ ครับ ครับครับ
ปีที่แล้ว หนึ่ง หนึ่งจุดสอง million
คนน่ะนะฮะอ๋อ
คนนะฮะที่เข้าไปรักษา ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลก
ครับผม
เพราะฉะนั้นนี่ทางทางประเทศไทยก็พยายามที่จะส่งเสริมว่าให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของ medical tourism
ครับ
อันนี้คือว่าหมอกำพลแกก็เพิ่งได้รับตำแหน่ง ที่เราทราบกันนะฮะเป็นประธานฝ่ายเกี่ยวเพาะพันธุ์เกี่ยววิจัยสเต็มเซลล์
ครับ วิจัยสเต็มเซลล์ ครับ
ท่านก็มาพูดกับเราวันเมื่อสองวิที่แล้วนะฮะ
ครับ
ก็เชื้อชวนว่าคืออธิบายให้ฟังว่าตอนนี้ไอ้โรคต่างๆที่เราคิดว่ารักษาไม่ได้นี่มันเป็นไปได้ที่เราจะช่วยกัน คือเป็นไปได้ที่จะรักษาได้
ครับ
นะฮะ
มหัศจรรย์มากสเต็มเซลล์ครับ
คือแล้วบ้านเราก็ตอนนี้ทางโรงพยาบาลต่างๆก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลระดับห้าดาว
ครับเออใช่ใช่
นะ best facility เลยนะฮะใครๆก็อยากจะไป
ครับ ครับ
การเสิร์ฟการทั้ง nurse ทั้ง technician ทั้ง
ครับ
คุณหมออะไรพวกนี้ก็
ครับ
ผ่าน standard ต่างๆ
ครับ
และเรื่อง Data ต่างๆของคนไข้ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ใช้ยุคของ High Tech
อืม
คือสามารถสื่อสารคือหาข้อมูลได้ทุกอย่าง
ครับ
จากคุณจะเอาเรื่อง prescription หรือว่า history เรื่อง lab เรื่องอะไรพวกนี้
ครับ
ทางเมืองไทยกับ connect กับทางนี้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นทางเราก็คือว่าเป็น gateway ของหอการค้านะคือ gateway ที่จะเปิดเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติ
ครับ
โดยเฉพาะตอนนี้ผมก็พยายามเพ่งเล็งไปทางด้านคนเอเชียก่อน
ครับครับ
คือนั้นพวกชาวลาวเขมร เวียดนามอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับคนจีนอือฮึ
ใครที่จะเข้าไป ไปกลับบ้านไปเที่ยวอะไรก็มารักษาไปเช็คสุขภาพก่อนแล้วค่อยไปกลับบ้านอะไรเงี้ย
ครับครับแล้วก็ไปเที่ยวด้วย
เพราะฉะนั้นเราก็ก็พยายามด้วย นะฮะอันนี้เราก็พยายามติดต่อแม้กระทั่งเดือน ในช่วงเดือน September ที่ coming เนี่ยนะเราจะจัดสัมมนาใหญ่ครั้งหนึ่ง
ครับ เรื่อง medical tourism เนี่ยเหรอ
เกี่ยวเรื่อง medical tourism คราวนี้
ฮะ
target ของเราคือว่าจะเชิญผู้นำต่างๆของด้าน insurance
อ๋อ
นะฮะแล้วก็ทาง All Thai Asian Chamber ต่างๆนี้ก็จะเข้ามาร่วมด้วย
ครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเดินชุมชนผู้นำชุมชนม้งชุมชนเขมรลาวอะไรเงี้ยเราก็จะเชิญเข้ามาฟัง
ครับครับครับ อืม ครับผม
และโดยเฉพาะคนไทย แต่ผมก็อยากจะให้คนไทยเนี่ยที่ยังอยากจะไปกลับบ้านไปรักษาตัว
ครับ
แล้วก็เยี่ยม ครอบครัวอะไรไปในตัวอย่างเงี้ย
ใช่ เราเราคนไทยอยู่ที่อเมริกาเนี่ยคงจะทราบนะฮะเข้าหามดหาหมอทีนึงค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะครับผมทำฟันทีนึงนี่แบบตายแล้วอยู่ที่เมืองไทยที่ผมได้ทำทำได้ทั้งปากเลยนะ
อืม ใช่ใช่
ก็เลยกะว่าเนี่ยฮะเวลาถ้าเดินทางกลับเมืองไทยแล้วก็กลับไป
ฮะ
ดูแลรักษาตัวเองจะให้เรียบร้อยที่เมืองไทยก็ประหยัดค่าใช้จ่าย สิ่งที่คุยกับพี่แอดพลเทพไปเมื่อสักครู่นี้สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ก็คือว่าการทำงานนอกจากจะทำงานเพื่อเพื่อช่วยเหลือชุมชนไทยด้วยกันเองแล้วพี่แอดพยายามที่จะ reach out หรือว่ายื่นมือไปยังชุมชนต่างชาติด้วยนะครับอย่างที่พูดถึงว่า
ฮะ
อย่าง medical tourism เนี่ยจะมีการจัดสัมมนาโดยการเชิญหอการค้าของเอเชียเข้ามาอะไรต่างๆออกมาก็คือหมายถึงว่าตอนนี้เราเราเริ่มที่จะขยายออกไปยังยังชุมชนต่างชาติด้วย
ฮะ ใช่ฮะ
อืมดีครับดี
แม้กระทั่งหมอหมอเองที่หมอรักษามะเร็งที่นี่อะไรพวกนี้เราก็ต้องเชิญเข้ามาฟัง
ครับ อืม
เพื่อเขาจะได้ส่งลูกค้าหรือว่า patient ของเขากลับไปที่เมืองไทย
ครับ
เพราะว่าทางนี้รักษาไม่ได้แบบ
อืม
ขั้นสี่ขั้นอะไรอย่างนี้อาที
อ่า
ก็เป็นไปมี
เพราะว่า
chance ที่จะ
ใช่ใช่เรื่องโรคมะเร็งนะฮะเพราะว่าในอเมริกานี่อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเรื่องของสเต็มเซลล์ยังล้าหลังอยู่มากเพราะว่า
นั่นได้ นะฮะ
มันเป็นเรื่องของ
คือที่จริงไม่ล้าหลังนะฮะ คือเขาก็ไฮเทคเท่ากันหมดอะแต่ว่า
ยังไม่เป็นที่ยอมรับ
politics เรื่องกฎหมายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
politics ครับ
behind อยู่
คุณคุณหมอแกบอกว่าเป็นเรื่องของหนึ่งอุตสาหกรรมยาเขาพยายามมาบล็อกอยู่เพราะว่าถ้าถ้าใช้รักษาได้โดยที่ไม่ต้องกินยาเขาก็คงจะเดือดร้อนกันเยอะเหมือนกัน
ไม่ คือปัญหาไม่ใช่ยาอย่างเดียว หมอด้วยเองหมอหมอกันเองก็ต้องการ
หมอกันเอง ใช่
ถ้าคุณรักษาโรคนี้ได้โดยไม่ต้องรักษาก็ตกตกงานกันหมด
ตกงานกันหมดเสียหน้าด้วยเสียหน้าด้วย
เพราะฉะนั้นด้วยกันก็ต้อง against เต็มที่นะฮะพวกหมอด้วยกันเองก็ต้อง against เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจจุดนี้ด้วย
มีอีกเรื่องหนึ่งครับผมไม่คิดว่ายังมีเวลาคุยกันในเบรกนี้ก็คือว่านี่ก็เป็นกิจกรรมที่ทางสภาหอการค้าพยายามเข้าไป แตะมือกับต่างชาติก็คือพี่ทางพี่พลเทพหรือพี่แอดกำลังจะจัดการแข่งขันกอล์ฟนะครับระดับนานาชาติเลยเรียกว่า Asian Friendship Tournament
ฮะ
ให้ข้อมูลตรงนี้นิดนึงครับ
อ๋อเราจะจัดในช่วงเดือน October วันที่เจ็ดนะฮะเจ็ดตุลาเพราะว่าเราก็ได้จองสนามเรียบร้อยแล้วเป็น shotgun ที่มอนเตเบโล
ครับ ครับ ที่ไหนครับ มอนตาเบโล
คันทรีคลับนะฮะตรงสายหกสิบ
สวยไหม
หกสิบกับกากากาฟิล
สวยสิฮะ หกสิบกับกราฟิล
ก็ติดติดกับติดกับ freeway อันนี้คือที่ที่จัดที่นี่คือว่ามันเป็นศูนย์กลางหน่อยไม่ไกลมาก
ครับ ในย่านของชุมชนเอเชียตรงนั้น
คือใครๆใครๆใครๆก็ไม่ complain เรื่อง traveling นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะจัดจุดนี้เพื่อจะ
ครับครับ ครับ
รวบรวมชาว Asian ด้วยกันนะฮะจะมีทั้งหมดแปด
ครับ
แปดสถาบันร่วมกันนะฮะ
แปดหอการค้าแปดชาติ
แปดหอการค้าก็มีจีน มีเกาหลี ญี่ปุ่นเอ่อมาเลเซีย มองโกเลีย อะไรพวกนี้นะฮะเขมร
อืม ครับ
ลาวต่างๆที่อยู่ในเอเชียเนี่ยเข้ามาเป็นเอ่อเป็นสมาชิกของ Asian
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะสร้างเครือข่ายของเรา
ครับ
นะฮะ และในขณะเดียวกันนี่ทางกงสุลใหญ่ก็จะจัดงาน Kick Off พวกนะฮะวันที่ ยี่สิบเก้า
Kick off ให้กับ Asian Friendship Tournament เนี่ยนะฮะ
ให้ ฮะยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า สิงหาเนี่ยฮะ
ครับผม
เพื่อที่จะอ่าก็จะเชิญพวกเอ่อพวกกงสุลต่างชาติทุกชาติที่ร่วมกันเนี่ยมามาด้วย แล้วก็เชิญ
อ๋อ
All Chamber แล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆเข้ามา
ครับครับ อันนี้นี่เราเป็นคนจัดเองเลยใช่ไหมฮะเราเป็นเจ้าของงาน
อันนี้คืองานนี้เป็นของ Asian เขาจะ rotate ทุกปีนะจะเป็นเจ้าภาพแต่ละปี
เจ้าภาพกันไปอ๋อ
แต่ว่าปีนี้ก็มาตกที่เราเพราะงั้นเราก็ต้องรับรับเป็นเจ้าภาพเป็น host ในปีนี้
ครับ อืม ครับผม แล้วถ้านักกอล์ฟไทยสนใจจะสมัครก็สมัครได้ที่สภาหอการค้าเลยนะครับผมขออนุญาตเรียนเบอร์ของหอการค้าเอาไว้ทีหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวตอนท้ายจะบอกอีกทีหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ของสภาหอการค้านะครับเบอร์
ได้เลย ครับ อ่ะ
หก สอง หก ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง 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 นะครับสำนักงานตั้งอยู่ที่เมืองเบล
ใช่ฮะหกหกศูนย์เจ็ด
นะครับ
South Bell
ครับผม
Atlantic
ถนนแอตแลนติกแหละฮะครับ มีต้องการที่จะสมัครไปแข่งกอล์ฟนะครับรายการ Asian Tournament Asian Friendship Tournament มีรางวัลยังไงบ้างครับ
อ๋อนี่เราจะจัด
กอล์ฟ
format แบบเอ่อคล้ายๆกับ shotgun เอ้แบบเบสบอลแต่ว่ามันมีแค่สองคนฮะเบสบอลคือว่าช็อตมดกัวหนึ่ง
ครับ อืม
แต่ตีออกไปสองคนเอา the best one
ครับ อ๋อ
แล้วก็ไปสตาร์ทจุดนั้น
โอเค
หลังจากจุดนั้นเราก็เขาสกอร์เหมือนเดิม
โอเค
individual score
ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อตอนนี้เวลาของเบรกแรกหมดลงแล้วนะฮะต้องไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยกับพี่แอดพลเทพอินทุรัตน์กันต่อครับ ดีเลย